ปฐมวัยง่ายๆสไตล์ครูแอ๊ม ตอน หัดเขียนซอโซ่ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับพยัญชนะซอโซ่กันนะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนและการอ่านออกเสียงซอโซ่กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ซอโซ่อ่านว่าซอ ม้วนหัวกลมๆ ลากขึ้นไปทำหัวแตก เสร็จแล้วลากลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นลากไปข้างหลัง แล้วลากขึ้นด้านบน ทำหางยาวๆ เป็นหางซอโซ่ค่ะ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซอโซ่อ่านว่าซอ ม้วนหัวกลมๆ ลากขึ้นไปทำหัวแตก เสร็จแล้วลากลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นลากไปข้างหลัง แล้วลากขึ้นด้านบน ทำหางยาวๆ เป็นหางซอโซ่ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นนะคะ หลังจากจบคลิปไปแล้ว อย่าลืมฝึกย้ำซ้ำทวนบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ